หนูเป็นคนไม่กลัวตายแต่กลัวป่วยหนูถามคุณหมอแล้วว่าถ้าสมมติว่าตับวายอ่ะมันจะเป็นลักษณะไงคุณหมอบอกก็อาจจะหลับไปเลย อย่างเพลงที่หนูกำลังจะแบบจากโลกนี้ไปแล้วหนูแต่งขึ้นมา หนูเป็นตับอักเสบค่ะ
เออ
ใช่ค่ะแบบตับมันจะวายละ
โอเค
แล้วคุณหมอเขาแจ้งว่าแบบถ้าหลับก็คือหลับไปเลยนะอะไรเงี้ยแล้วหนูก็แบบเพื่อนเขามาเยี่ยมก่อนออกจากห้องไปมันเป็นภาพที่มีความสุขมากเพราะว่าเพื่อนเขาก็มาเล่นสนุกตลกอะไร
มาให้กำลังใจ
แต่ตอนนั้นเราคิดว่าเราก็คงไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ให้กันเลยค่ะ ใช่แต่หนูไม่ได้เศร้าเลยนะหนูเป็นคน
เขาไม่เศร้าเลย
เหรอ
ไม่กลัวตายแต่กลัวป่วย
อ๋อเหรอ
กลัวเจ็บอะหนูแค่มีความรู้สึกว่ามันก็แค่หลับอะแล้วก็ไม่รู้เรื่องหนูเลยไม่กลัวไงครับพี่บูดี้
อืม โอเค
หนูแค่มีความรู้สึกว่าหนูถามคุณหมอเลยว่าถ้าสมมติว่าตับวายอ่ะมันจะเป็นลักษณะไงคุณหมอบอกก็อาจจะหลับไปเลยหนูก็บอกเอ้าไม่เจ็บนี่เพราะความรู้สึกตอนนี้เราไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลย
โอเค
หนูก็เลยไม่มีความกลัวอะไรแต่หนูอะพอเพื่อนออกจากห้องไปแล้วมันก็เริ่มเหงาหนูก็เลยเขียนเพลงเกี่ยวกับแบบว่าถ้าไม่มีเราอะอยากจะรู้ว่าเพื่อนอะอยู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่อยากให้ใครเศร้าเลย
เออ
ใช่แล้วก็เริ่มแบบเป็นห่วงแมวเป็นห่วงครอบครัวอะไรเงี้ยตอนนั้นหนูเขียนแล้วหนูก็แบบแต่ก็จะเสียดายนะถ้าสมมติว่าฉันตายไปโดยที่ไม่ได้ร้องเพลงนี้สุดท้ายวันต่อมาตื่นมาอุ๊ยปกติในใจก็เลยบอกว่าเออถ้าสมมุติว่าหายเนี่ยเดี๋ยวก็จะทำเพลงนี้
เธอไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุข และทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิใบ ก่อนท้องฟ้าจะสดใส จะยืนตากฝนได้ไหมเพียงลำพัง ถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคย